ปะยางถ่วงล้อรถสิบล้อรถพ่วงรถยนต์ทุกชนิดนี่ครับ นี่ครับ มาดูยางหน่อยรุ่นไหนเนี่ย ฮะเซบอย
อะไร
นี่ครับอะไรนะดีสโตนบอก
ดิสตวน
ตัวนี้ครับซื้อมา สองพันเจ็ดร้อย เท่านั้นครับ เราจะ เอามาเปลี่ยนให้น้อง อน้องมะนาวนะครับ ไปดูกันเลยครับ
คนละลายอะไรนี่
เปลี่ยนรองเท้าใหม่ครับ นี่อู้ ถอดฝาครอบเรียบร้อยครับ นี่แม่แรงกี่ตันเนี่ย ห้าห้าสิบไหมถึงไหม
สามสิบ ห้าสิบห้าสิบมั้ง
ฮะ
น่าจะห้าสิบ
เราจะเปลี่ยนฝั่งไหน
เปลี่ยนเอาเอาเอาหน้าไปไว้หลัง
เราจะเอาหน้า
ไปไว้หลังคืน
เอาคู่หน้าไปไว้ฝั่งนู้น
ไปไว้หลัง ฝั่งนู้นฝั่งนู้นคืน
ฝั่งนี้ยังดีอยู่นะ
ยังดี ปีหนึ่งแล้วนะ
ฝั่งนี้ยังดีอยู่
ปีกว่าแล้ว
โอ้ยพวกนี้มันช่วยอะไรบ้างเนี่ยฮะ เนี่ย อุ้ยตกใจหมดเลย โอ้ สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วน อุ้ยนึกว่าปืน <laughs> เรียกบล็อกลม ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ ฮะ
ยูนเฮยนี่
มัน
ยูนเฮย
เอาบติงไหมเปล่า
เป็นเที่ยง
หมื่นเจียงหมื่นกว่า
เป็นเจียงแปะ
นี่ก็ขัดจน อันนี้กี่แรงกี่แรงมันมีกี่แรงมั่ง ฮะ กี่แรง มาแรง กี่แรงม้า
กินไม่ได้บอกเรา
อู้ห้าสิบแรงม้า <laughs> นี่เราจะเอาคู่นี้ออก เราใช้จนคุ้มมากนะถึงผ้าบงผ้าใบเลยนะ
แล้วก็ตรงนี้ใส่ไม่ได้เลย มันขาดอันหนึ่ง <laughs> เราต้องไปเชื่อมก่อน
ขาจับฝาครอบมา หักแล้ว ว่า มีที่เชื่อมไหม เมียนเชื่อมมานี่ เชื่อมมานี่
ขึ้นมา
เดี๋ยวเชื่อมเจ็ดแต่เด้อ เราก่อนจะ ก่อนจะไปออกงานนะครับก็เดี๋ยวเปลี่ยนยางก่อนเพราะว่า มันไม่ไหวแล้วครับ ดูสภาพท้ายนะครับเนี่ย โอ้ ฝีมือแมคโครล้วนๆครับนี่ มันมาโดนถึงนี่เลยเหรอเนี่ยแล้วมาดันตรงนี้ดูดิ มาดันตรงนี้อะ ไม่ผ่านเลยคนขับแมคโครมาดัน ทำที่ให้ดันอยู่นี่นะนี่ นี่ทำที่ให้ดันอยู่นี่นะ โอ้ มือลั่นหรือเปล่า เนี่ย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 เห็นไหมมาดันตรงเนี้ย แล้วตรงนี้ก็เบี้ยวเห็นไหม นะ นี่ผมทำที่ให้ดันอยู่นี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 ่ นะครับดันนี่นะครับนะ ยับมันตีนให้ ฝีมือจานออสแน่นอน เราเรียกแกเฮ้ย <laughs> ช่างบอกได้เวลาถอนแล้ว เดี๋ยวเราเอาตัวนี้ไปถอดนะครับ ดีสโตนนี่เป็นยางที่น่าใช้ที่สุดนะครับเท่าที่ใช้มานะครับดีสโตน ทน ไม่ค่อยฉีก อันตรายเหมือนกันร้านยางนะครับเวลา สูบลมหรือว่าทำอะไรเนี่ย ระเบิดตูม อันตรายมาก อันนี้ผมเปลี่ยนอยู่ที่ลำดวนนะครับ อำเภอลำดวน โอ้ยนี่ก็เช็ดใหญ่ เช็ดแล้วเช็ดอีกอยู่นั่นแหละโอ้ หมดไปกี่บาทแล้วไอ้ฝาครอบนี่นะ ฮะ
เยอะแล้ว
ฮะ เยอะแล้ว
เดือนละชุดอ่ะ มองมองก็ เปลี่ยนใหม่มองมองก็เปลี่ยนใหม่
นี่ต่อไปก็เส้นในครับ เอช่างบางคนเขาว่าเขาสงสัยว่ากระทะมันเหมือนกันหมดไหม เหมือนกันหมดใช่ไหม
เฮ้ย
ฮะ
ไม่เหมือนหรอก
เอาตัวนี้เอาไปใส่ข้างหน้าได้ไหม
ก็กระทะล้อหน้าไอ้เนาะ
เออ เอา
ก็กระทะชุดหน้านั่นน่ะ
เออ
นั่นน่ะ
ก็
อันนี้กระทะชุดหลังเขาเอามาใส่หน้า ตอนนั้นอ่ะไม่ได้เอา
ก็นั่นแหละ มันก็เหมือนกันไหมเหรอ
เหมือนกันอยู่แต่นี่กระทะนูนดิ
ใช่ไหม
อืม
ตัวนี้จะเป็นเอ่อหกน็อตนะครับ ผู้เห็นใน วันนั้นไปบอกประสาทอะแปดน็อตอะโอ้สวยมากเลย
ตัวตัวใหม่ป่ะ
น่าจะเป็นเรเดียนยางเรเดียน โอ้ย นี่ ร้านยางชอบใช้ความรุนแรงมากนะครับดู <laughs> อันนั้นยางยี่ห้ออะไรพวกนั้นน่ะ ดีสโตนเส้นเท่าไหร่ทางนี้
สามพันบาท
สามพันโอ้ สามพัน ต่างกันสามร้อยครับ ก็ราคาทั่วไปก็ประมาณนี้แต่ เรามีที่ซื้อราคาถูก
ไอตัวนี้
และ
มิดมิดโดน
และใส่มิดอ่ะ
แต่มิด เอ้
ใส่มิดบานโลดเลย
มันรู้ออก
อืม โลแต่ดีสโตนเลยป่ะ ผู้หมักกี่เปลือเฮ้ยเจี๊ยดิ เยอะเฮ้อะ
อะไรตัวนี้เป็นอะไร สามพันบาท
สามพัน ว้า ไปตลุ่มเลย นี่ แต่เปิดร้านยางก็รายได้ดีนะ ยังไง สักวันหนึ่งมันทุกวันเนี่ยต้องมียางแตกสักคันนะ หรือว่ามาเปลี่ยนยาง อันนี้ก็คือตัวล็อกนะครับ ช่าง อันตัวล็อกนั่นมันคือเหล็กหรือว่ามันคืออะไร
เหล็ก
เหล็ก เหล็กหรือว่าเหล็กหล่อหรือว่าเหล็กอะไร อุ้ยระวังมันกระกระโดดเด้อนะ <laughs>
เป็นนี่ให้ให้ล็อกกี้ที่
เดี๋ยวไปให้พี่อ้ำนะครับ อันไหนวะ อันนี้วะ อันนี้ยังดีอยู่เดี๋ยวเอาไปให้พี่อ้ำ ร็อกกี้อินดี้
ให้ล็อกกี้อินดี้
เอาไปให้ร็อกกี้อินดี้ครับ อู้ได้จากผมไปเยอะเลย ท่อ อะไรอีก ฝาครอบ โอ้นี่ให้ยางไปอีกครับนี่ ยังใช้ได้อีก เยอะ ได้อีกหลายเที่ยวนี่
เป็นเดือนนะ
อืม
ไม่เดือนเกือบเดือน ไม่เอาไปแล้วเอาไว้ เป็นเนี้ย
เอาไปเลยเผื่อใครอยากได้
โอ้พี่ก็
ดูดูสภาพยาง
เอาไปไหนมันหมดแล้ว
อุ้ยใช้ยังไงกันนี่ดูดิ
พี่ พี่ไม่ถามน้องนนท์ครับ
หืม ไหนดูรอบๆยางหน่อยสิ
ขึ้นตอวันนั้นแหละอยู่ปลายยางนี่มีแต่รอยขึ้นต้อ
<laughs> อู
มันร่อนเนี่ย นี่ คุมแล้ว
คุ้มอ่ะ ใช้จนคุ้มอ่ะ อ่ะเราก็ประกอบคืนนะครับยางใหม่ เฮ้ยยางใหม่เราต้องไหว้ไหม <laughs> รถซื้อรถใหม่ยังต้องไหว้เนาะอันนี้ซื้อยางใหม่เนาะเออ เราเติมลมเท่าไหร่นะ ร้อยเท่าไหร่
ล้อหน้าเก้าสิบ
ร้อยหน้าเก้าสิบ ร้อยหนึ่งได้ไหม ผ้าพันคอ มันขาดแล้วนะโอ้ยหนอนี่แหละตัวที่ทำให้ยางแตกพวกนี้เลย
นี่แหละ
นี่เปลี่ยนเลยพี่
ทำคอกัดแล้ว
มันมีฟันด้วยมันกัด
กระทะอะไรกัดมัน
ผ้ารองคอ นี่ กี่บาท
สองร้อยห้าสิบบาท
ฮะ
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบ เทิร์นได้ไหม <laughs> เทิร์นไว้นั่นน่ะอันเก่าเทิร์น <laughs> หยอกหยอก
ช่างบอกว่าเอาอีกแล้วผม ทุกวันนี้เขาไม่ค่อยเอาไซมิดมาขายกันหรอก
ไม่ยากไม่ยาก นี่ ก็ จะเอาไปวิ่งอยู่บ้านเอ่อบ้านนาราใหญ่ครับ งานนี้
ไปวิ่งอยู่บ้าน
อู้ยุงเยอะมากเลยเนี่ย
อยู่นู่นน่ะ
ดูเว้ย อู้
ไปวิ่งอยู่บ้านแฟนผม ไปวิ่งอยู่บ้านแฟนผม
แฟนเองมีอยู่ในนั้นน่ะ เท่าไหร่ยางไหนเท่าไหร่
ทำไม
หกร้อยฮะ
หกร้อยบาท หกร้อย
หกร้อย มีกี่ราคาหรือราคาเดียว
ราคาเดียว
หกร้อย ยางในหกร้อย ผ้าพันคอสองร้อยห้าสิบ ยางใหม่ ตีไปเลยสี่พัน เสียบอยยิ้มเลยได้ยางใหม่ครับ
มันได้เมียใหม่เลยครับ ได้ยางใหม่มันได้เมียใหม่ ได้ยางใหม่แล้วต้องเอาให้ได้วันละสามสี่เที่ยว
เอาแล้วก็เติมลมครับร้อยสิบร้อยสิบปอนด์ เฮ้ยร้อยหรอ
นี่เก้าสิบ
เก้าสิบโอ้ตัวนี้ยางหน้าเนาะ เก้าสิบปอนด์นะครับ ว้าไม่อยากอยู่ใกล้เลย
ยางใหม่อยู่เนาะ
อันตรายอันตราย
น้องเลยอ่ะ
ฮะ
น้องเลยวะ
คือ
เอาตัวนี้ไว้ในเลย
ตัวนี้จะย้ายไปอยู่ฝั่งคนขับ
ย้ายไปอยู่ที่เก่าคืน
นี่ ฝั่งนี้ครับ เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงวะ
สี่
สี่ ส่วนใหญ่ร้านยางนี่ปะยางยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยปะนานมากนะ <laughs> ตกใจหมดเลย โอ้ไฟแลบไฟแลบเลย โอ้โหไฟแลบ โอ้
แรงกันนะ
โอ้โหเอาซะไฟแลบเลยช่าง ข้างหลังนี่เติมเอ่อเท่าไหร่
ร้อยสิบ
ร้อยยี่เออ
ร้อยสิบ
ร้อยสิบ ร้อยยี่ได้ไหม
ได้ แต่เรายิ้มแข็งเกิน
สุดๆได้เท่าไหร่
ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบแล้ว
ขีดจำกัดของมันอ่ะ
นั่นแหละ
ร้อยยี่
ร้อยยี่
อืมนะครับ
ถ้าเติมเกินนั้นก็อ๋อ
ผมขอร้อยสามด้วยข้างหน้า
เอไม่ใช่เรเดียนเนาะ
<laughs>
เรเดียนได้อยู่ร้อยสามร้อยสี่
นี่ครับชุดล้อหน้าเราจะย้ายมาอยู่ฝั่งนี้หมดเลยนะครับ
ก่อนก็อยู่หลังเลยพี่ ย้ายไปหน้า ย้ายกองไว้ที่เก่าอยู่
โอ้ ลั่นลั่นอ่ามาแล้วครับนี่ ข้างหน้าครับ เบิกใหม่ เสียบอยก็ติดตั้งฝาครอบเรียบร้อยครับ เอาช่างรถยังไม่เสร็จเลยจะไปส่องกบแล้ว <laughs> หยอกหยอกหยอก มันเป็นไรครับเนี่ย ยังไง
มันฟิตอย่างนี้แหละช่าง
มันฟิตเหรอ
ครับ
ของใหม่เหรอ
ไม่ถ้า มันจะมีรูปหนึ่งฟิตอ่ะ น่าจะอยู่ฝั่งนู้นหรือเปล่า ลองสลับกันดู มันจะฟิตกับไอ้รูนั่นแหละ
อ๋อ
ไอ้รูบักอ่ะ
นั่นนั่นนั่นเจอแล้ว น็อตหรือเปล่าน็อตที่เขาจับ
ไม่
ฝาครอบหรือเปล่า
ถ้ามันไม่อยู่ฝั่งนู้นก็อยู่ฝั่งนี้แหละ มันมีอยู่อยู่ล้อหนึ่งอ่ะแต่มันฟิตอ่ะ
ลองย้ายดูสิอ่ะ ย้ายดู ได้แล้ว โอ้โหตอนนี้นะครับดูเมฆฝนดิ เริ่มจะมาแล้วครับถล่มลำดวนยับ นี่ต้องฉีดเอ่อเขาเรียกอะไรโซเน็ก หล่อลื่น ต้องมีตัวช่วยนะครับเอ่อเหล็กงัดยาง จะเข้าไหมฝั่งนี้มันต้องเข้าสิ เออแจ๋วแจ๋ว
เข้าไหมเลย
เข้าไหมช่าง เข้าแล้ว ช่างยิ้มใหญ่เลยครับ งานนี้กินหมู <laughs> เอายิง ต้องยิงไขว้เอายิงสลับยิงไขว้ ช่างก็ยิงไขว้ เรียบร้อยดีเอาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ โอ้กระจายเลยช่างนี่ อันนี้อันนี้ต้องเอ่อ ลดค่าแรงนะช่าง <laughs> หยอกหยอก หยอกช่างอีกแล้ว เดี๋ยวเรา ปิดคลิปกับราคานะครับราคา นี่ครับเราก็ช่วยช่างครับเผื่อจะได้ส่วนลด อ๋อตอนนี้ก็เอาแม่แรงออกนะครับเดี๋ยวเราจะถามช่างว่าแม่แรงนี่กี่ตัน ช่างกี่ตันเนี่ย
นี่นะ
ครับ
ยกได้ห้าสิบ
ห้าสิบ
ยกได้ห้าสิบตัน
ห้าสิบตัน ยกได้ห้าสิบตัน โอ้ เสียบอยใส่ฝาครอบ จะได้รีบกลับ ต้องเดินทางไปบ้านนาราใหญ่ครับ เดี๋ยวเราใส่ฝาครอบก่อนนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณสักสามสิบนาทีได้ครับ เสร็จยังเนาะเสียบอย ได้เวลาถอนแล้ว โอ้ยังไม่เสร็จอีก มาดม
ทั้งหมดสี่ร้อยบาท
สี่ร้อยโอเคครับ สี่ร้อยบาทนะ สี่ร้อยบาทโอเคนะครับก็คลิปนี้บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ